สามสหายแต่ความสามัคคี มาแนะนำตัวกันครับ วัวความสามัคคี ม้าลายความสามัคคี ช้าง ความสามัคคี สิงโตเจ้าเล่ห์กาลครั้งหนึ่ง มีสัตว์อยู่สามตัว มีช้าง ม้าลาย และวัว ที่ต้องเข้าไปในอุโมงค์ มีสิงโตเจ้าเล่ห์อยู่ข้างใน พร้อมลูกเต๋าของมันที่มันจะกัดกินจนเสียชีวิต โบราณเชื่อว่าโยนลูกเต๋าเข้าไปในอุโมงค์สัตว์ตัวนั้นจะโดนกิน ใครเข้าไป จะได้เจอสิงโตเจ้าเล่ห์
ฮ่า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 ไอ้พวกเจ้าเล่ห์เอ้ย ฉันจะกัดกินให้หมดเลย
พอสัตว์ทั้งสามตัวได้ยินเสียงของสิงโตเจ้าเล่ห์ คิดว่าตัวไหนจะต้องเข้าไปในอุโมงค์ของเสือ และเสือของเขาจะกลายเป็นสิงโตคำราม ถ้าตัวไหนเข้าไปในอุโมงค์ ถ้าตัวไหนเผลอ สิงโตจะเข้าไปข้างหลัง และกัดกินจนตาย เฮ้ยช้างไปเอาลูกเต๋ามาสิ
โอเค เดี๋ยวเอาไปเอา อุ๊ยชนเราทำไม นี่ไง
ให้ลูกเต๋าแล้ว
พวกเราว่าแต่พวกเรามีสามคนนะ ถ้าใครคนที่หนึ่งยกมือ
เราไง
เราไงเรา คนที่สองเราไง คนที่สามเราเองทำไมนายคนที่สามเลยล่ะ ก็ฉันอยู่ตรงเนี้ย
ความจริงนายต้องเป็นคนแรกไม่ใช่เหรอ
จริงด้วยงั้นเรามาสลับที่กันไหม
ได้
ความจริงช้างต้องอยู่ข้างหลังสุดเพราะช้างตัวใหญ่นี่นา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอช้างได้ลูกเต๋าแล้ว ก็จะพร้อมเข้าไปในอุโมงค์และจะโยนลูกเต๋าทีละตัว
เดี๋ยวเราโยน
ช้างเป็นคนโยนลูกเต๋าคนแรก
เดี๋ยวเราโยนลูกเต๋าก่อนนะ ได้ตัวที่สาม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 คือนายตัวที่สามคือนายนี่นะ
พอได้เลข3ม้าลายก็สะดุ้ง เพราะว่าเขาต้องเข้าไปคนแรก
บอกเลย
แบะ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 โง่โง่แบะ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 
เราบอกให้เราอยู่หลังอะนายไม่ฟังเราเลย
เราขอโทษนะ เราต้องเข้าไปคนแรกอะ
นะ ระวังตัวด้วยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นายเข้าไปก่อนคนแรกเลย
เด เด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  ไม่ยอมเข้าฟังเขานะ ตอนที่ม้าลายเข้าไปแล้ว ม้าลายก็ต้องสะดุ้ง เพราะว่าสิงโตเจ้าเล่ห์ เข้าไปกัดกินจนตาย เฮ้ยเพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้วไอ้เหี้ย
คนต่อไปคือใครกันแน่วะ
เราว่านะต้องโยนลูกเต๋าแน่เลยโยนเลยเพื่อน เลข 3 เอาใหม่
สามเอาใหม่ หนึ่งนะโอ้ยทำไมมันตกที่เรา
1 สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าไอ้วัว
โอ้ยตกที่เราอีกแล้วเหรอเนี่ย เรา
อุ้ย
อุ้ยเพื่อนเราตายแล้วนี่นะ
จนที่วัวเข้าไปในอุโมงค์แล้วสิงโตคำรามก็เข้ามา และกัดกินพวกเขาจนตาย และเหลือตัวสุดท้ายคือช้างช้างตัวสั่นมาก ที่เขาเป็นคนสุดท้าย เขาจะโดนกัดกินจนตาย เฮ้ยเพื่อนเราตายแล้ว ตอนนี้เสือกับสิงโตก็ได้เข้ามากินตูดเขาแล้วกินจนตาย ฮ่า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 กินจนหมดแล้วสิหน้าเสือนะ
ใช่
พอผ่านรุ่งเรืองไปสักพักก็มีหมูเดินมา อุดอุด เอ้าไอ้พวกเรานี่เข้าไปดีกว่า หมูที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็เลยเข้าไป แล้วหมูก็โดนกินไป แล้วตัวสุดท้าย สองตัวสุดท้ายคืองู และงูแฝด งูแฝดตัวนี้สองตัวนี้ชื่อว่า กาเล็กและกาใหญ่ ได้ไปเข้าไปข้างใน ข้าตัวยาวนักใช่ไหม ข้าจะกัดกินให้หมดเลย โอ้ยฉันตายแล้วอ่ะเพื่อนฉันตายโอ้ยเหลือฉันคนเดียวแล้วสิเพื่อนเราก็ตายไปหมดแล้วทั้งวัว
ฮ่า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 เองไม่รู้สินะว่าข้าเป็นคนทำฮ่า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 
และสิงโตก็กัดจนตาย
เหลือแต่พวกเราสามคนละสินะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูกตเวที แต่ละคนต้องผูกพันจากสิงโตและเสือแฝด เรื่องนี้ชื่อว่า สัตว์สามสหายแต่ความสามัคคี
แต่ความ สามัคคี